วันนี้นะครับเป็นวันลอยกระทงวันเพ็ญเดือนสิบสองนะครับ ทางเหนือนะครับทางจังหวัดเชียงรายเนี่ยก็มีการจัดงานลอยกระทงเหมือนกันอย่างเช่นที่รีสอร์ทของ เพื่อนผมนะครับที่ บ้านลมเย็นโฮมสเตย์นะครับผมก็มีการจุดไฟประดับประดาในบ้านของ ของ ที่เขาอยู่อาศัยกัน ประมาณว่า บุญยี่เป็งอะไรประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดที่เขาบอกนะครับบุญยี่เป็งนะครับเขาก็จะจุดไฟ จุดไฟประดับประดาในบ้านนะครับวันนี้ก็จะเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงแต่วันนี้ มองไม่เห็นพระจันทร์เลยเดี๋ยวให้พระจันทร์ออกมาเลยจะออกมาถ่ายให้ดูนะครับผมถ้าถ้าไม่นอนหลับก่อน อันนั้นคือเห็นแต่แสงเรืองๆนะครับมีเมฆบังพระจันทร์นะครับถ้าพระจันทร์เต็มดวงนี่จะสวยงามมากในค่ำคืนนี้นะครับส่วนบรรยากาศที่รีสอร์ทก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมกลางค่ำกลางคืนนะครับ ก็ จะสวยงามนะครับ ตรงนี้ก็จะประดับประดาแนวไฟ ล้อมรอบ แปลงข้าวนะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทที่เมื่อที่ถ่ายไว้คลิปก่อนๆนั้นนะครับเมื่อตอนกลางวันนะครับในช่วงกลางวัน ตอนนี้ก็จะเป็นแปลงข้าวมองไปทางนู้นก็จะเป็นที่พักอาศัยที่ได้กล่าวไว้ในคลิปก่อนๆนะครับผมก็จะประดับประดาด้วย ไฟล้อมรอบ ประเพณีบุญยี่เป็งอะไรประมาณนี้นะครับน่าจะน่าน่าจะใช่นะครับผม ก็จะสวยงามอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวให้พระจันทร์ ไม่มีเมฆบังเดี๋ยวจะ พยายามนะครับผม Kaasuay Awakaas จะพยายามถ่าย คลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ สวัสดีครับผม Kaasuay Awakaas ครับ ตามสัญญาเลยครับเนี่ยพระจันทร์มาแล้วนะครับผม พระจันทร์เต็มดวงวันนี้นะครับวันเพ็ญเดือนสิบสองวันลอยกระทง นะครับทางเหนือจะเรียกว่าอ่า เนี่ย ภาคเหนือเรียกบุญอะไรบุญยี่เป็งใช่ไหม บุญยี่เป็งนะครับทางเหนือเรียกบุญยี่เป็ง นะครับและพระจันทร์เต็มดวงสวยงามมากท้องฟ้าที่เชียงรายสดใสมากเลยนะครับ นะครับบรรยากาศของ โฮมสเตย์นะครับบ้านลมเย็นโฮมสเตย์จังหวัดเชียงราย ในยามค่ำคืนนะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็น ห้องพักนะครับ วันนี้ท้องฟ้าดูโปร่งใสนะครับวันลอยกระทง เดี๋ยวสักหน่อย Kaasuay Awakaas ก็จะไปลอยกระทงที่ ริมแม่น้ำกกนะครับเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมพระจันทร์สวยมากครับ